สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีรองฝั่งไทยเบริร์ดสุกุสุกคนนะมีนุ่มลาวเนาะเฮ็ดคอนเทนต์ถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยเพื่นอู้อีพ่ออีแม่เอ้ยเพื่อนบอกอันประเทศไทยนั้นมีถนนหันหลายเลนเพื่อนบอกนะประเทศลาวมีคือเข่าโบนะอันค่อยมีคลิปมาให้พวกแก้วเบิร์กนะไปเบิรงคลิปวิดีโอกันนะอีพ่ออีแม่เอ้ยนี่ เ้าเคยเห็น่เนถนนหุนทางอยู่ประเทศไทยนี่ชิสองเลนบะพรึงพื้นทถนนอยู่ประเทศไทยชิบสองเลนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสะพานลอยสืดๆเนาะยามฝนตกน้ำลงเนี่ยเพต้องย่านเนาะอยู่ประเทศไทยเนี่ยกันลมกันฝนเนาะสะพานลอยแน่นนาเนาะหลอดไฟย,ย่างกำลังกำลังคืนหลอดไยสืดๆมีชิดสองหลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะเนาะ,นะแจ้งสว่างเห็นนถคิพุน ประเทศไทยเบืองแดนน,น,นนี่ถนนนี่บทท่านนะฮักบทท่านนะพังบทท่นนะเพเพิ่นขูดใหม่ทั้งใหม่เนาะใส่ยางมาต่อยหลายๆน่ะงามสีดำกำลังอยู่เนาะนี่คือประเทศไทยเนาะความทันสมัยและถนนนี่เปรียบเสมือนหน้าตาประเทศเนาะถนนเปรียบเสมือนท่อน้ำเล่งประเทศที่จเจริญต้องมีถนนทน,นทางที่สวยงดงดงามเหมือนกับประเทศไทยครับลาวเจริญลาวพัฒนาวกว่าไทยนะ่ะ ถนนหนทางในประเทศลาวหันไปมาหากันสะดวกสบายนะฮุงเฮืองเหลืองเรื่อง,องค่อยเถียงเจาเลยว่าประเทศไทยนี่พัฒนาบทอประเทศลาวนะเคยเห็นบอกนะประเทศลาวเขามีบวกควายนะประเทศลาวเขามีทะเลแดงนะประเทศลาวนี่เขามีหลุมอวก,กาศนะอยู่ในถนนหนทางได้นี่แสดงว่าไทยนี่แพ้ลาวเห็นเหน็นเห็นบ่กนะ ไทยนี่แพ้ตั้งแต่ข้ามด้านไปพูดแล้วนะข้ามด้านไปปุ๊บน,นี่ความเจริญเข้าสู้ไอ้นี่เลยนะไทยได้สัมผัสบเสื้อคนไทยข้ามไปโลดนะคณะปนี้เส้นทางหลักในตัวเมืองนะของประเทศนะเส้นทางหลักที่อยู่ประเทศไทยมันสู้บ่ได้จักน้อยเนะจ้าเห็นแล้วบ่เส้นทางหลักในประเทศลาวในตัวเมืองลาวขนาดน่ะ สู้เลาสู้ลาวเขได้จากน้อยนะสู้มนโนมานานะเขาพัฒนาไปเห็นสบเขาได้แป่งยงนะ่องย่อเขาเอาักการด้วยพัฒนานะเขาได้คําคสมเสยจากมนุษย์ธรรมเขาได้การย่องย่อสารเสริญมีใบย่องยอกาลันตีคคกแน่นะอันพวกเจ้าเมืองเจ้าแข่ง่นะและก็เขาได้นี่นะพูดนำกันยังได้ปุนใส่สะพายนะ แสดงว่าไทยนี่แพ้ไทยนี่บบได้ได้ไหนนะไทยยังบบเคยได้แบบนี้เลยนะเบิ้งแม่โบเสือ่อมนะไทยแพย้ราบค่าแพ้ประเทศลาวถนนะหนทางไทยสินะ้นะ่ะนะมีลายลายเล่นสินะ้นอะ่ะคนไทยฮนะั่นนะซื้อเงินใส่น้ำมันรถหั่นเที่ยวไปเที่ยวมาให้ได้เปืองงบเบืองเงินนะ สู้มได้รถคนลาวนี่ออกไปมาติดล่มอยู่สามสี่สโมงหันนะติดคุ้มมันสู้ลาวบาได้จักหน่อยคนไทยนี่ขับรถไปบึดเดียวนี่นี่นะน้ำมันขี่ยาวไปนี่นให้เปลืองน้ำมันรถให้นี่เปลืองเงินนี่คนลาวนี่ขี่รถออกจากเงินปุ๊บนี่ออกแกกหน้าบ้านไปเลยนี่ติดอยู่นั่นสองสามสโมงเห็นบ่นะบาได้เปลืองน้ำมันรถได้นะแถมเขาบอกว่า ปลอดภัยนะบ่มีรถต่ำกันอีกนะคอ,อกนะแบบนี้ละเขามักเขาบอกมนุษย์ถ้ำได้ละนะมนุษย์ถ้ำเขาบอกว่ามักนะจึงบกได้เกิดอุบัติเหตุเขาบอกแก้ถนนหนทางดีๆนี่นหะโอ้ยนะไทยแอนแพ่ลาวนะเบอร์เดียถนนหนทางของไทยมีแต่เส้นสีดำมันบอกนะสู้ลาวบ่ได้ลาวนี่มีเส้นสีแดงสีเหลืองพุ่นนะและ้วก็ ไทยกับโบได้สัมผัสอกนะเส้นทางในประเทศลาวเนี่นะเขามีประโยชน์ไหนนะทางนี้แค่ขี่ย่างเดียวมันบอกแค่ใส้ถนนหนทางแบบขี่รถไปมาในี่ยย่างเดียวมันบอกแต่ลาวนี่สามารถดำนาได้สามารถเอาควายลงไปอนนอนเล่นกลางรถได้นะไทยมีแบบนั้นบ่าไทยบบได้มีได้ในี่ไทยแพ้นะไทยแพ้พวกแก้วอย่าเอามาอวยอย่าเอาไทยมาอวยในประเทศไทยในแพ้ย์ลาบข้ามนี่ คนลาวนี่นะไปะยู่ประเทศไทยนี่นะเห็นบ่ะนะ <st arts> พอไปเห็นบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนเนี่อุ้ยมีแต่คนยากกลับบ้านก็นะมีแต่คนอยากกลับประเทศลาวยากกลับไปยู่ประเทศลาวตัวไปเบื้องไม่บ่เ,เสื้อนะนะไทยแพื่ลาว <st arts> พวกเก้านี่เฮ <st arts> <Head> ็ดคลิปออกมาแบบนี้บดีนะฮู้บ่เดี๋ยวคนลาวเห็นหลายคนเขาจะยากไปเมืองไทยอยากไปยู่ไทยนะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยบ่ได้พัฒนาคือประเทศลาวได้นะประเทศลาวเนี่ยเขาพัฒนาก้าวกระโดดเห็นบอกเวลาขี่รถไปคาปังตะง้างตั้งอยู่เนี่นะเขาได้มีการการันตีตีจากกันฟังหนึ่งไปหาฟังหนึ่งนะตบขุมเยู่นั่นเลยนะแถมแบบนียนเขาสามารถปลุกเข้าไสได้นะนี่ประโยชน์ของประเทศลาวนะสามารถดำนาไส้ปลุกเข้าไส้นะ อ่าบอีกจากเดือนก็นได้เกี่ยวนะถนนฟั่งไทยเพิ่งเด่นนะจะจิไปปลูกเขาได้ใส่ได้จังใดนะบ่มีประโยชน์มีจะใส่เที่ยวไปเที่ยวมาสะดวกสบายซซื่อน่นะเปลืองเงินเปลืองน้ำมันลถนะโอ้พวกเกยวนี่นะเบ้าอยังบบคิดนะผู้นำประเทศไทยบ่ได้เหรียนคือผู้นำทางประเทศลาวได้ฉะนั้นแล้วสแสดงว่าผู้นำทางประเทศลาวเนี่ยนะสลากนี่ เขาเก่งพัฒนาเก่งเขาถึงได้เหรียญมาสายสะพายเขามอบให้นะประเทศไทยพันได้แม่ประเทศไทยกับมิซื่อได้ลงข้าวผู้นําเขาพัฒนาประเทศเก่งจนได้เหรียญน,นะผู้นํเลาวมีได้นะส่วนจ้ะเมืองเจ้าแข่งเขาได้ไปโยงโองสมเซยุนผู้นําทางประเทศไทยละ่ะที่อยู่ในเขตนะแต่ละเขตได้ไปโยงโองสมเซยป่ะนะ พวกแก้วนี่แพ้แพ้แพ้พวกแก้วนี่เ่ต้องมาขีโมเบ่ต้องมาขี้คุยนะขีโมคี้คุยบ่ได้นะในอีกอย่างหนึ่งพวกแก้วเอาความจริงถนนทางมาเบ้าในบ่ดีเด้อนะลาวเขาบ่มากนะลาวเขาบอกว่าไทยฮะนะนะเจริญเจริญหันสู้บ่ได้ประเทศลาวนะประเทศลาวเขาพัฒนาแสงหน้าแสงก้าวกระโดดไปเทียบพ้อยแล้วนะ พกแก้วบวหันได้เห็นมันบอกทะเลนะเดี๋ยวนี้ทางฝั่งลาวก็มีทะเลไดนะทะเลในกลในเส้นทางเลยถนนหนทางนี่นะใครมีบอกแบบนั้นนะฝนตกน้าำนองเลยนึงนี่เขาได้ทะเลไหนะอยู่ในตัวเมืองอยู่นอกตัวเมืองเดี๋ยวนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะไทยมีบอกแบบนั้นนะ แก,ก้วเนี่วฮาวไส้ถนนหนทางเป็นประโยชน์เด้อพวกแก้วในทางฟังไทยเอ่ยนะพวกแก้วไส้เที่ยวย่างเดียวเสียงเงินซื้อน้ำมันลดนะพวกแก้วบ่ได้เฮ็ดอันถนนหนทางมันเป็นประโยชน์นะเห็นหมทางฟังหล่าเลียงควายได้ในดำนาไส้ได้เด้อนะไทยแพ้เลาา